จะเอาตุ๊กตามาให้ลูกเล่นแต่ดู พ่อกับแม่มันจ้อง พี่ป้านของลูก ตุ๊กตาลูก ถ้าหนูเอาไปเล่นมันก็ขาดหมดที่ลูก อันนี้ลูกอ่ะ เนี่ย ของลูกดูสายตามัน มึงแบ๊วไปป่ะพี่ป้าน ของลูกตุ๊กตาลูกเนี่ย พี่ป้าน ดูมัน ดูมัน <laughs> ทำไมอะลูกถ้าหนูเอาไปเล่นมันก็ขาดหมดอะมันเป็นของลูกพี่ป้าน ป้าน มันก็พังหมดสิลูกลูกก็ไม่ได้เล่นนะสิ ฮะ นี่มันเป็นตุ๊กตาของลูกนะพี่ป้าน โนเล่นไม่ได้ค่ะไม่ได้ของลูกค่ะของลูก ของลูก ไม่ได้ ไม่ให้ รู้เรื่องไหมเนี่ยบอกของลูกของลูกเนี่ยดูมันดูมันจะเอา ดูมันจะเอาอย่างเดียวเลย เอาไปทำอะไร นู่นเอาคืนมาเลย เอาคืนมาไม่ให้ ของลูก อ่ะเด็กๆอ่ะลูกอ่ะอ่ะเด็กๆอ่ะลูกอ่ะ ไม่ได้
งั้นอยากเรียนนะแม่ ยืมนะแม่ยืมจะเข้านะ
ของลูกพี่ปั้น ไม่ได้นะไปแย่งลูกนะ ถ้าไปแย่งลูกนะมันสวบลูกแน่เลยอ่ะ
ยัวเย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 อ้าวสวัสดีค่ะทำเอียงคอนะคะคุณคะ อ้าวสวัสดีค่ะพี่จีครับ อ้าวป๊าป๊าหนูจะแย่งเหรอลูกป๊าป๊าหนูจะแย่งของเล่น
นี่มันโทรศัพท์แม่นี่มันอะไรเนี่ย บอกกันนี่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพวกเราอยู่ในนี้นะคะ
อย่านะอย่านะ พี่ปั้นมานี่ ปั้น ออกมานี่ของลูกอย่าเล่นของลูกไม่เอา ดูมุดอยู่ใต้แค่
น้องหมวยจ๋าสวัสดีค่ะ หนูเป็นหมีขาวนะคะหนูเป็นลูกสาวป้าปั้นนะคะหนูเป็นหมีขาวค่ะ สวัสดีค่ะหนูก็เป็นลูกสาวป้าปั้นนะคะแต่หนูเป็นสีดำนะคะหนูเป็นไอ้หมีดำค่ะ หนูเป็นหมีดำนะคะ สวัสดีค่ะตาหนูก็สีดำนะคะหนูชนมากเลยค่ะหนูตั้งที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะหนูตาสองสีนะคะหนูก็เหมือนพ่อหนูมากเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่มีอาจูแค่นั้นเอง
พี่จีไปไหนอะไปไหนลูก นะจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลยทีเราอะพี่จีเขาติดในบ้านนะคะ จะเข้าบ้านไม่ยอมออกมาวิ่งเล่นข้างนอกเลยอะ นอนอยู่แต่ในบ้านไม่เอาลูกข้างในบ้านมันลื่นไงก็เลยไม่อยากให้เขาเข้าไป แบบวิ่งเล่นในบ้านนะคะก็เลยปล่อยให้ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกนะคะทุกคน เนี่ย จีเขาชอบนอนข้างพ่อเขาเป็นลูกน้องอันดับหนึ่งนะทุกคนเป็นรองหัวหน้านะพี่จีเป็นรองหัวหน้า <laughs> เป็นรองจ่าฝูงนะรองจากพ่อเขาอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นพัดลมนะคะเราก็จะเอาสายไฟพาดกันหมดอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขากัดนะคะ เด็กๆเริ่มกัดสายไฟแล้วนะคะทุกคนนะ แทะเล่นนะคะ เอาสายไฟมาแทะเล่นกันแล้วนะทุกคนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับน้องอ่ะลูกอยู่ตรงนี้จะเสียงพัดลมดังนะทุกคน
ตูดใครอ่ะ อุ้ยตูดใครอ่ะสวัสดีค่ะ ไอ้ ตูดใครเนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะพี่ปั้น ไปไหนคะหนูไปไหนคะ
หนูจะไปไหนจ๊ะ
ไปไหนคะ
อุ้ยนกมันมากินข้าวไปไล่มันจัดการมันเลยลูก
ตัวเล็กๆมันไล่นกเว้ย ตัวเล็กๆก็ไล่นกเป็นเว้ย
หนูจะกินนกเหรอคะ พี่จี ฮัลโหล โอ้โหพ่อลูก ไอพ่อลูก ไฮ
มอนมุนอะเนี่ย โอ้ย นี่เฒ่าแล้วเขาไม่ให้เขากล้องดอกนี้เขาสิเบิ่งเด็กเล็กเด็กน้อย ผู้เฒ่าเขาไม่อยากเบิ่งดอก คุณพ่อกระลืน เยี่ยมตะลูกลูกกินข้าวน้ำก็บ่ได้